สวัสดีครับ ตัวหยอดเหรียญ SG9 ตอนนี้ก็จะมาทำการวัดดิบทรานซิสเตอร์ภายในนะครับ ซึ่งจะมีเบอร์ A1015 กับเบอร์ C945 การวัดดิบในวงจรนะครับ ตอนนี้จะใช้มิเตอร์เข็มในการวัด ผมจะตั้งไปที่ย่านคูณ 10 ในการวัดครั้งนี้ การวัดในวงจรจะเป็นการวัดว่าช็อตหรือขาดเท่านั้น แต่วัดรั่วจะต้องถอดออกมาวัด ในตอนนี้จะใช้มิเตอร์เข็มตั้งย่านคูณ 10 จะมีความแม่นยำแค่ 80% เท่านั้น แต่ถ้าตั้งย่านคูณ 1 อันนี้ก็เป็น A1015 เป็นชนิด PNP ส่วน GR2E นั่นก็คืออัตราการขยายนะครับ ซึ่งจะมีการขยายมากน้อยนะครับ ตามตัวหลังนี่นะครับ ถ้าวัดด้วยมิเตอร์เข็มตั้งย่านคูณ 10 zero ไม่เรียบร้อย ความแม่นยำจะได้แค่ 80% ครับ แต่ถ้าตั้งย่านคูณ 1 จะได้ความแม่นยำถึง 100% เต็ม เป็นการวัดช็อตนะครับ ได้ 100% และการวัดขาดได้ 100% ครับ ถ้าสมมุติว่าวัดได้ 8 นะครับ แล้วว่าอีกด้านหนึ่งได้ 10 ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับมิเตอร์นะครับ ว่าเป็นยี่ห้อใดรุ่นใดนะครับ ให้วัดเทียบกับตัวข้างเคียงทรานซิสเตอร์ข้างเคียงเอานะครับ ถ้าสมมติวัดได้ 8 ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลื่อนสายไปวัดอีกขาหนึ่ง ถ้าได้สมมติได้เป็นเลข 10 เฉพาะย่านคูณ 1นะครับ ขาหนึ่งวัดได้ 8 แล้ววัดแล้วย้ายไปอีกขาหนึ่งได้ 10 ก็แสดงว่าขาดแล้วครับทรานซิสเตอร์ตัวนั้นขาดแล้วครับ แต่สาเหตุที่วัดได้ 10 ก็เป็นการวัดในวงจรนั่นเองครับ อันนี้เป็นการสมมุตินะครับ จริงๆแล้วมันจะไม่ใช่วัดได้ 10 มันอาจจะวัดถ้าย่านคูณ 1เนี่ยมันจะวัดได้เยอะเลยครับ เช่นวัดได้ 8 วันวัดได้ 20 กว่าอะไรเงี้ย 20 30 50 อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าขาดแน่นอนแล้วครับ ถอดมาเลยครับ แต่ถ้าวัดได้โอห์มต่ำประมาณ 0 โอห์ม ก็แสดงว่าช็อต 100% นะครับ ไม่ต้องถึง 0 โอห์มนะครับ แค่ประมาณ 1 2 ประมาณ 2-3 โอห์มนี่ก็ช็อตแล้วครับ ให้ถอดมาเปลี่ยนได้เลย แต่ต้องเป็นย่านคูณ 1 นะครับ จึงจะ 100% นะครับ ย่านคูณ 10 ก็จะได้ 80% มิเตอร์ดิจิตอลก็จะ 80% เหมือนกัน นั้นย่านคูณ 1 ก็จะ แม่นยำ 100% นั่นเองครับสำหรับการช็อตและการขาด เมื่อเราวัดช็อตเสร็จปุ๊บประมาณ 0 โอห์ม เราอย่าลืมดูด้วยนะครับว่าตรงนั้นเขามีเอาพวกขดลวดอะไรมาต่อหรือเปล่า ถ้ามีการขดลวดมาต่อ ก็จะทำให้หลงทางได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาต่อที่ขา B กับขา E นั่นเองครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีหรอกครับที่จะมาต่อว่าทรานซิสเตอร์ช็อตหรือขาดนะครับ แต่รั่ววัดไม่ได้ครับ ต้องถอดออกมาวัดนอกวงจร เท่านั้นถ้ารั่ว ซึ่งมิเตอร์ดิจิตอลก็เช่นเดียวกันครับ ความแม่นยำจะอยู่ที่ 80% นะครับ เท่ากับย่านคูณ 10 คือหมายความว่าโดนหลอกได้ง่ายๆนะครับ ถ้าตั้งย่านคูณ 10สำหรับมิเตอร์เข็ม แล้วก็มิเตอร์ดิจิตอลก็เช่นกันครับ จะแม่นยำแค่ 80% เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ A1015 A1015 ก็จะเป็นชนิด PNP นะครับ ถ้าเป็น C945 ก็จะเป็น NPN ส่วนขานะครับ เบอร์นี้ก็จะ fix ไว้ที่ขานี้ขานี้นะครับคือขา B เอาตัวหนังสือขึ้นมานะ ขานี้คือขา B C E เรียงลำดับนะฮะ B C E เรียงย้อนกลับนะครับ ขา 1 ขา 2 ขา 3 B ขาอยู่ขา 3 ครับ C E เวลาวัดนะครับตั้งย่านตอนนี้ผมใช้ย่านคูณ10นะครับย่านคูณ10จะใช้ไฟเบานะครับแล้วก็ทำให้อุปกรณ์นั้นโอกาสเสียหายนั้นจะไม่มีครับแต่ถ้าย่านคูณ1มันจะเป็นไฟแรง150มิลลิแอมป์ซึ่งถ้าเจอพวกอะไรที่มันไวก็อาจจะทำให้มันพังได้อันนี้ก็คือข้อเสี่ยงของมันแต่ก็เกิดขึ้นยากครับในตอนนี้ผมจะวัดด้วยย่านคูณ10ไปก่อนครับอันนี้เป็น A1015 นะครับเป็นชนิด PNP หมายความว่าเวลาเราวัดนะครับสายสีดำจะเป็นไฟบวกนะครับสำหรับมิเตอร์เข็มสายสีแดงจะเป็นไฟลบให้เอาสายสีแดงซึ่งเป็นไฟลบนะครับจับที่ขา B ขานี้นะครับแล้วก็จับที่ขา C ขานี้ให้เอาสายสีแดงซึ่งเป็นไฟลบนะครับจับที่ขา B ครับเพราะชนิดนี้เป็น PNP สังเกต PNP ตัว N จะอยู่ตรงกลางนะครับ PNP N คือลบ P คือบวก N ก็คือตัวตรงกลางก็คือเบสขาเบสนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็น PNP ขาริมนี้เป็นขาเบสนะครับก็จะเป็นขั้วลบให้เอาสายสีแดงนะครับซึ่งเป็นขั้วลบจับไว้ที่ขานี้เป็นหลักแล้วสายสีดำก็จับที่ขานี้นะครับจับที่ขา C จะต้องขึ้นประมาณเลข8นะครับส่วนจะขึ้นเลขอะไรนั้นแล้วแต่ยี่ห้อของมิเตอร์ที่จะมาวัดครับจะไม่เท่ากันบางยี่ห้อก็เป็น6 7 8 9นะไม่แน่นอนเราก็จะต้องอาศัยการเทียบกับตัวอื่นๆครับเบอร์มันจะใช้ทรานซิสเตอร์อยู่หลายตัวซึ่งมันจะเป็นเบอร์ที่จะชอบเป็นเบอร์เดียวกันครับให้ว่าเทียบเอาสายสีแดงไฟลบจับที่ขาเบสสายสีดำไฟบวกให้จับที่ขา C นะครับจะต้องขึ้นประมาณเลข8นะครับจากนั้นก็มาย้ายมาที่ขา E นะครับสายสีดำซึ่งเป็นไฟบวกครับเมื่อจิ้มตรงนี้ได้ประมาณเลข8ให้ย้ายมาที่ขา E นะครับซึ่งก็จะต้องได้ค่าที่ใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะครับก็คือเลข8เช่นเดียวกันครับถ้าว่าได้อย่างนี้ก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ดีไม่เสียแต่ในกรณีที่วงจรเนี่ยดันมีโอห์มอยู่ประมาณ80โอห์มเหมือนกันดังนั้นก็การวัดนี่ก็เป็นอาจจะเป็นการวัดโอห์มในวงจรนะครับแล้วก็จะโดนหลอกว่าไม่เสียแต่ได้จริงๆแมลงมันขาดไปแล้วก็มีครับในกรณีตั้งย่านคูณ10ดังนั้นให้ตั้งย่านคูณ1ก็จะไม่โดนหลอกครับเพราะไม่มีใครเขาจัดวงจรต่ำกว่า8โอห์มหรอกครับนอกจากว่าเอาขดลวดมาต่อคร่อมเท่านั้นเองครับในนั้นเราก็ต้องมองหาขดลวดให้นั้นเองครับพวกหม้อแปลงพวกขดลวดนะครับถ้าไปต่อคร่อมกับขา B ขา E นะครับก็จะวัดได้ประมาณ0โอห์มเราก็จะหลงว่าช็อตนะครับแต่มันไม่ใช่ช็อตเพราะว่าเขาเอาขดลวดมาต่อคร่อมไว้เช่นพวกทีวีนะครับพวกคอไดรฟ์นะครับคอไดรฟ์เขาก็จะมาต่อที่ขา ทรานซิสเตอร์นะครับอันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ตัวเล็กแต่นั่นก็จะต่อกับทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ครับเมื่อว่าได้ดังนี้ก็แสดงว่าดีครับแต่ถ้าย่านคูณ1ก็คือ 100% นะครับดี 100% ดี 100% ในนี้หมายว่าไม่ช็อตแล้วก็ไม่ขาด แต่รั่วไม่ใช่นะครับรั่วไม่เกี่ยวถ้ารั่วก็คือเสียเหมือนกันแต่ตรงรั่วไม่สามารถ วัดได้ต้องถอดออกมาวัดนอกวงจรเท่านั้นเองครับหมายความว่าวัดได้ย่านคูณ1ก็จะเรื่องช็อตนี่ก็จะไม่โดนหลอกนะครับ แล้วก็เรื่องขาดก็จะไม่โดนหลอกครับ ส่วนในกรณีที่เป็นเบอร์อื่นนะครับเช่นเบอร์8050หรือ8550เบอร์นั้นบางทีขานี้เป็นขา B บางทีขานี้เป็นขา B นะมันสลับไปหมดเลยนะครับแม้แต่เป็นเบอร์เดียวกันก็จริงแต่ก็ยังขาไม่ตรงกันเลยครับแล้วแต่บริษัททำขึ้นมา มันไม่ fix เหมือนพวก A1015 หรือ C945 หรือ C1815 นะครับ ที่ก็จะ fix ขาไว้นะครับ fix ไว้เลยเวลาเจอเบอร์ก็เราจะรู้เลยว่ามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ในกรณีที่ไม่รู้จะวัดอย่างไรครับเราก็เอาสายสีดำนะครับ ซึ่งเป็นไฟบวกนะครับ แล้วแต่นะครับสายสีดำส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น NPN สายสีดำเป็นไฟบวกจำจิ้มไว้ที่ขา B นะครับ อันนี้ทำการปะ zero โอห์มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการวัดไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอครั้งที่ขึ้นได้2ครั้งนะครับ ในกรณีที่ไม่รู้นะครับ ก็จิ้มไปเลย ก็จะเป็นการวัดดิบ อันนี้ก็จิ้มไปเลยนะครับ อันนี้กรณีรู้ขาก็จะจิ้มไปเลยนะครับ ก็จะจิ้มรู้ขาครับ ขา B เนี่ยจะอยู่ริมซ้ายสุดนะครับ เพราะเราฟั่มหน้าลงครับ วัดได้ประมาณเลข7นะครับ อันนี้ก็วัดได้เลข7แสดงว่าดีครับอย่างนี้ แต่ก็อย่างว่านะครับย่านคูณ10เนี่ยอาจจะโดนหลอกเนื่องจากวงจร ถ้ามันอยู่ประมาณ70โอห์มอะไร80โอห์มเนี่ยก็จะโดนหลอกแล้วนะครับ อันนี้ก็สายสี แดงนะครับ เอาดำบวกตั้งไว้ครับ แล้วก็ ไปวัดอีก2ขานะแดงปรากฏว่า ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งครับ ดังนั้นเราก็จะต้องสลับขาวัดจากสายสีดำมาตรงกลางอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะขึ้นประมาณเท่าไหร่ครับเลข8อันนี้ขึ้นประมาณเลข8ครับ ถ้าขึ้นประมาณเลข8อย่างนี้ ไอ้สีแดงก็คือไฟลบครับ สายสีดำคือไฟบวกครับ สายสีแดงไฟลบ สังเกตดูจับอยู่ขานี้ สายสีดำไฟบวกจิ้มตรงนี้นะครับ ขึ้นเลขประมาณเลข8ย้ายมาตรงนี้ก็ขึ้นประมาณเลข8อย่างนี้ก็แสดงว่า ทรานซิสเตอร์ชนิดนี้เป็น อันลบลบลบเบสอยู่กลางครับ ลบก็คือ N ก็แสดงว่าเป็น PNP นั่นเองครับ เราจะรู้ชนิดจากตรงนี้นะครับ PNP แล้วก็รู้ว่ามันดีด้วย แต่ถ้าเป็นคูณ1ก็จะ 100% นะครับ แต่อันนี้ได้แค่ 80% นะครับ อาจจะผิดพลาดได้นะครับ ถ้าในวงจรอย่างที่บอกนะครับ มีโอห์ม เพราะอันนี้เป็นการวัดโอห์มอยู่แล้วนะครับ เราจะรู้ว่าเป็น PNP นะครับ เราสมมติไม่รู้เบอร์นะครับ แล้วก็จิ้มไปเรื่อยๆนะครับ เช่น เนี่ยครับ จิ้มแล้วก็ไม่รู้เบอร์นะครับก็จิ้มไปจิ้มไปเรื่อย เช่นยังไงครับ ถ้าหากว่าจิ้มแล้วยังไม่ได้ขึ้นทั้งสองครั้งแล้วก็เอาสายสีแดงซึ่งเป็นไฟลบนะครับ มาจับไปที่ขากลางนะครับ แล้วก็สายสีดำจิ้มไปสองข้างนะครับ จิ้มจนกว่าจะขึ้นทั้งสองครั้งแดงมาจับที่ขาริมสุดนี่ เราดำก็มาจิ้มตรงนี้ จิ้มตรงนี้ นะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นอีกก็เอาสายสีดำซึ่งเป็นไฟบวกครับ จิ้มเป็นขาเบสแทนนะครับ ก็จะเป็น NPN ครับ แล้วก็เป็นการวัดหา NPN แล้วนะครับ เพราะว่าเราสายดำสายบวกจับไว้ที่เป็นหลัก แล้วก็สายสีแดงขึ้นไปไฟลบแล้วก็จิ้มไปเรื่อยๆไม่ขึ้นไม่ขึ้น แล้วก็เอาดำเนี่ยมาไว้ตรงกลางอีกครับ แล้วก็เอาแดงขึ้นเป็นไฟลบจิ้มจิ้มนะครับ แล้วก็เอาสายสีดำขึ้นไปไฟบวก ถ้าไม่ขึ้นอีกก็เอาสีดำไฟบวกย้ายอีกครับ ย้ายมาริมสุดเลย แล้วก็เอาแดงเนี่ยจิ้มตรงกลางกับจิ้มตรงกลางริมซ้ายนี่ ถ้าครั้งที่ขึ้นได้เลข8ทั้งสองครั้ง หรือเลข7ทั้งสองครั้งเนี่ยก็แสดงว่า ทรานซิสเตอร์ตรงนั้นดี และเราก็รู้เบอร์ด้วยครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเบอร์ 4945 นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คืออัตราการขยายนะครับ ซึ่งถ้าเบอร์ต่อท้ายเนี่ยการขยายก็จะไม่เท่ากันนะครับเบอร์นี้ก็จะพลิกขานะครับ ขา B ก็จะอยู่นี่ครับ C E นะครับ ถ้าเป็น เบอร์บาง8550บางทีเบอร์นี้ขานี้จะเป็น B ขานี้เป็น C ขานี้จะเป็น E บางทีก็ขานี้เป็น B ขานี้เป็น C ขานี้เป็น E บางทีก็ขาตรงๆกัน B C E เหมือนกันนะแต่050เนี่ย8550เนี่ยบางทีมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าถ้าทำคนละบริษัทมันก็จะคนละแบบเลยครับ แต่พวก C945 เนี่ยมันจะเหมือน fix นะครับ เพราะว่าเท่าที่วัดมาก็จะตรงๆเลยนะครับ B C E เลยครับในกรณีไม่รู้ก็ต้องสลับขาวัดเอานะครับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ